สวัสดีครับ มาพบกับรายการ BARBOY นะครับ อะไรคลาสสิกผมเลือกคลาสสิก คลาสสิกก็น่าจะแบบ เหมือนเกมเดิมเนาะ อันนี้ ผมเห็นดูไปดูช่องยูทูบเบอร์เขาเล่นเกมนี้ ผมก็เลยรู้สึกน่าสนใจก็เลยอยากลง cast ลงช่อง อันนี้คือผมลงคลิป เล่นครั้งแรกเลยนะฮะ ก็รู้วิธีการเล่นก็คือเราต้องมาเดาเอาว่าคนมันยืนอยู่ตรงไหน แล้วเราก็ต้องยิงให้โดน แล้วเราก็ต้องระวัง เลเซอร์จากคนอื่นด้วย อันนี้ เอ้ย อันนี้ผมยิงโดน ตัวเลขบนหัวนี่ก็น่าจะแบบ เรียงลำดับการยิงนะ นี่คิวแรกของเกม โอ้ย อันนี้ผมได้คนแรก ตรงไหนอะ ประมาณ ตรงนี้ เออ เออ แถวๆนี้แหละ ผมไม่มีใครเล็งมาทางนี้หรอก ผูกเสียด เฉียดหลังไปนิดเดียว <laughs> เกือบ เอ้า โดนด้วย เอาโดนเบคอนได้ เอ้า โดนเฉย ไม่น่าโดนนะเมื่อกี้ เหลือไม่กี่คนแล้ว โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ผมรอด คนนั้นเขายิงก่อน โอ้โห ไม่ดวงดีจัด มาตาสุดท้าย มา มาผลักกันใช่ไหม ได้ เอ๊ะ เออ ไม่ เดินไม่ได้ เดี๋ยว เอ้ย คีย์บอร์ดเป็นอะไรเนี่ย เอ้ย คีย์บอร์ดเป็นอะทำไมเดินไม่ได้อะ เอ้า เอ้า ก็ ก็เดินได้เนี่ย อะไรก็ไม่รู้ แพ้โง่ๆเลย มา มา เอาอีกรอบ เอาคลาสสิกเหมือนเดิม เอาเหมือนเดิม เอาใหม่ใหม่ เมื่อกี้แม่งเดินไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไร แล้ว แล้วมันให้เล่นอะไรเนี่ย บท โหมดอะไรเนี่ย เราต้องยิงกันเองใช่ไหม แล้วเราต้องหยุด มันเล่นยังไงวะ เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนเข้าใจแล้ว เหมือน จะมี เหมือนเรา เหมือนเราเมื่อกี้ เป็นทีมเรา เราต้องมาเดาเอาว่าทีมตรงข้ามมันอยู่ตรงไหน เออ เออ รู้แล้ว รู้แล้ว เราต้องมาเดากันเนาะ ไอ้ทีมตรงข้ามเนี่ย ไอ้ทีมศัตรูมันอยู่ตรงไหน มันเดินตรงนี้วะ เอ้ย ไอ้เกมนี้มันมีระเบิดด้วยนี่หว่า ลืมไป โอ้โห แล้วมันเฉียดหน้าไปนิดเดียว เกือบแล้ว เดิน เดิน เฉียดหน้าหมาไปนิดนึง เอาเฮ้ย แล้ว โอ้โห ตายกันหมดเลย เอ้ย เดี๋ยวก่อน เพิ่งรู้วิธีการเล่น อ่ะ อ่ะ เดินมั่วแล้ว เดินบนนี่ฮะ <laughs> ไม่รู้ เฮ้ย เออ เออ ไอเบคอนมาได้ไงเนี่ย เบคอนทำอะไร ตรงนี้ โอ้โห เอ้ย อาจจะไม่นับ อาจจะไม่โดน โอ้โห ตายอนาถ นึกว่าจะไม่โดน ขอไอเลสปะทะโบเนี่ย แม่งขัดใจเหลือเกิน เฮ้ยแต่ เอ อาร์ เอ็น จี มันคืออะไรอะ คนโหวตเยอะกว่าอีก อ๋อเราไม่มีปืน อ๋อ ให้เรา หนี เขามองเขามองเราไม่เห็นเนาะ เราก็ต้องอย่าให้โดนเลเซอร์ เราแม่งเล่นหัวปีเลยอะแสดงว่าถ้าโดนระยะเนี่ยก็คือ ถึงไม่ต้องโดนเส้นก็ตายใช่ไหมให้เดา โดนรัศมี เอาแล้วมีเปลี่ยนคนด้วย เอาละ หนีหนีหนี คือแม่งหวาดเสียวเหมือนกันนะ แม่งหันมาโดนเราเนี่ย เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออผ่านไปเสีย แม่งหมุนดีๆสิเว้ย เอา ทรงวัยรุ่นเบเบคอนโดนฮะ คนนี้ทำไมเดินเร็วจัง โอเวน แม่งต้องมารอลุ้นว่ามันจะโดนใครไหมเนี่ย เจ๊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  นั่นนั่นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยหวาดเสียวจัง เฮ้ย <laughs> เกือบ เอ้าโดนคาบิบาร่าด้วย ช้าๆไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆ ใจเย็นเออช้าๆมันเริ่มเร็วแล้ว พอพอแม่งเริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว เสียวแม่งโดนหน้าจังเลย เจ้า <laughs> ถ้าแม่งฉลับไปทางซ้ายอีกนิดนี่คือโดนแขนหมาแล้วนะ เกือบ เอามันหมุนอะไรอย่างนั้นวะนะ เฮ้ยหมุนอะไร ผมแม่งหมุนถ้าหมุนพิสดารแม่งหมุนเป็นนาฬิกาเลย อ้าว ผมแม่ง สวดมนต์รอแล้ว <laughs> ไม่โดนเกือบ เนี่ยดีไม่โดน โอ้ตานี้ผมได้ถือปืน จะยิงมุมไหนดี จะหมุนยังไงดี เอ มา เราลองมาล่อเหยื่อกันจะมีคนพิมพ์แชทให้เราเห็นไหม โอ้ ยิงไม่โดนใครเลย แย่จัง เออ อ้าวอันนี้โดน เอ้ายิง เป้าไปโดนคนข้างหน้าแต่ไปโดนคนข้างหลัง เออ โอเคหมุนพิสดารอีกแค่ เริ่มมีการท้าทาย อย่า อย่าเลงมาทางนี้นะอย่าเลงมาทาง เออไม่โดน มันจะจบไหมเนี่ย น่าจะนานนะแมปเนี่ยไอ้โหวตนี้ยิงกันแทบไอ้คนยิงยิงแทบไม่โดนคนหลบหรอก มันยิงโดนกันยาก จุดจุด พิมพ์จุด มันเล่นจุดกันฮะ เออ โอ้ยเกือบโดน ฮะ มันโดนเหรอเป้ามันอยู่ตั้งห่างเลยนะ เออ ขอตัวปิดคลิปอะแม่งตายสะทุนเกิน